ครับผม ออกมาเป็นแอดมินจะเป็นให้กับชิดภูพานเหมือนเดิมนะครับ คู่เมื่อกี้ก็เป็นเทงและบังยืนคู่กับชิดครับแพ้ไปนะครับ คู่นี้ก็จะเป็นชิดภูพานกับตั้มภูพานนะครับยืนคู่กันนะครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัล สี่หมื่นบาทนะครับ ระหว่างคิมนะครับน้องคิมนะครับกับอาจารย์ต้นนะครับอาจารย์ต้นเป็นตัวยกนะครับน้องคิมเป็นตัวทำนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นชิดภูพานนะครับยกให้กับตั้มภูพานนะครับ เกมเริ่มแล้วครับสองศูนย์ศูนย์ครับ ชิดภูพานยกลูกนี้เข้าไปยกดีครับโอ้โหลูกนี้ตั้มภูพานเดี๋ยวได้ซันแบ็กครับลูกนี้ ทีมงานชิดภูพานนี่จะเป็นซันแบ็กนะครับชิดภูพานก็ซันแบ็กนะครับตั้มภูพานก็ซันแบ็กนะครับอาชีพนะครับ ขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากนะครับ อ่าครับตอนนี้ศูนย์ศูนย์นะครับ สวัสดีครับคุณบุญเพียรนะครับคุณพิริศสวัสดีนะครับโอ้โหลูกนี้ ตั้มภูพานเตะเข้าเน็ตนะครับ อือหือ ฝั่งชิดภูพานจะเป็นรองครับ ภูพานเปิดยกเข้าไปดีครับลูกนี้ตั้มภูพานว่าไงเตะลูกนี้เรียบร้อยดี สวัสดีเข้ามารับชมนะครับ ศูนย์หนึ่งครับตอนนี้ ไอ้ตั้มภูพานเสิร์ฟเข้ากลางเปิดด้วยซ้ายไม่ค่อยดียกเข้ามายกล้นครับลูกนี้ ก็ฟาวแล้วนะครับลูกนี้ แต่ก็ฟาวนะครับลูกนี้ เกือบไม่เข้าใจกันนิดนึงนะครับ ธรรมพานเสิร์ฟไปหน้าขวาของ น้องคิมน้องคิมเปิดดียกลูกนี้ยกดีเตะดีด้วยครับลูกนี้ น้องคิมก็ถือว่าทันแบ็กเหมือนกันนะครับและข้ามทันแบ็กกับตั้มภูพานนะครับ น้องคิมบันมา ภูพานลากเล่นเองครับลูกนี้เตะโอ้โหเตะดีครับลูกนี้ เป็นฝั่งตั้มภูพานได้เสิร์ฟครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ ตั้มภูพานเสิร์ฟเข้ากลางไปเข้าเท้า ขวาอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นเปิดลูกนี้ไม่ค่อยดีครับยกล้นมา ชิดภูพานยกเข้าไปว่าไงตั้มภูพานทำแต้มได้ทำแต้มตรงนี้ได้ครับโอ้โห อาจารย์ต้นยกล้นครับ เอาละครับเป็นแต้มของฝั่งชิดภูพานครับ สองต่อหนึ่งครับ ตามผ่านไปช่องกลางเหมือนเดิมเปิดด้วยขวายกตรงนี้ยกมาดีครับเตะมาลูกนี้ติดเกี่ยวส้นของ ตั้มภูพานตั้มภูพานลากเข้าไปหน้าเน็ตแตะหยอดโอ้โหเกี่ยวได้เดิม วันนี้ยังเกี่ยวได้อยู่ โอ้โหลูกนี้ ตั้มภูพานไม่น่าหยอดครับดูแล้วไม่น่าหยอดครับลูกนี้น่าจะเตะเลยครับลูกแต้มครับ แต่ลูกเมื่อกี้ก็ยกเข้าไปไหลๆนะครับเตะกะ ฉีกไปนะครับ ก็เปลี่ยนเสิร์ฟครับ หนึ่งต่อสอง เสิร์ฟมาช่องกลางเหมือนเดิมชิดภูพานเปิดไม่ค่อยดีครับลูกแรกลูกสองก็ยกไม่เข้าครับ แต่ก็ยังแค่แค่ข้ามไปเฉยๆครับโอ้เป็นตะกร้อข้ามได้หมดนะครับตะแปรข้ามฟรีนะครับเอาโอ้ยลูกนี้ ชิดภูพาน เปิดลูกแรกไม่ดีครับแล้วก็ยกไม่ไปนะครับ ลูกนี้เป็นแต้มของฝั่งน้องทิมนะครับ เป็นฝั่งน้องทิมได้เสิร์ฟครับฝั่งอาจารย์ต้นได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟมาเข้าช่องกลางเหมือนเดิมชิดภูพานเปิดหัวดีครับลูกนี้ยกเข้าไปหน้าเน็ตดีด้วยแล้วก็กดลงไปลูกนี้ ถ้ายกอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์ได้เกี่ยวครับสำหรับตั้มภูพาน สองต่อสองครับ ชิดภูพานเสิร์ฟเข้าช่องกลางอุ้ยอาจารย์ต้นเปิดชันแลบครับลูกนี้เอาละครับตอนนี้ เอาละครับหลังจากที่ล็อกกันมานานพอสมควรนะครับสกอร์ที่สองต่อสองตอนนี้ ชิดภูพานเสิร์ฟเข้าช่องกลางนะครับอาจารย์ต้นเปิดชันแลบนะครับตรงนี้เป็นสามต่อสองนะครับ จะได้ก็ได้ง่ายๆครับลูกแต้มนะครับ สามต่อสองครับ เสิร์ฟไปหาอาจารย์ต้นเหมือนเดิม อาจารย์ต้นยกเข้ามาหน้าเน็ตดีครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้ ขึ้นมาสะบัดข้อด้วยเขียวนะครับ เป็นลูกกระโดดเหมือนเหมือนจะ sunback นะครับ sunback นะครับแต่เป็นใช้เขียวนะครับ สองต่อสามครับอ่าแล้วเสิร์ฟมาโป่งหลังตั้มภูพานเปิดดีครับลูกนี้ชิดภูพานยกไปหน้าเน็ตลูกนี้ก็เรียบร้อยดี ติดเกี่ยวครับแต่ไม่ได้ครับเกี่ยวฉลับนะครับ แล้วเปลี่ยนเดี๋ยวมาเป็นให้ชิดภูพานเสิร์ฟนะครับที่เสิร์ฟยืนตรงกลางมาดูว่าจะเสิร์ฟตรงไหนดี ชิดภูพานกระแทกเข้าไปเข้าหัวของน้องคิมน้องคิมเตะลูกนี้อ้าวน้องคิมเตะเข้าเน็ตเองครับลูกนี้เอาแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ถือว่ายกดีนะครับแต่น้องคิมเรา กดเกินไปนะครับ เอาละครับ เห็นแต้มของฝั่งชิดภูพานครับสี่ต่อสองครับ ชิดภูพานเสิร์ฟไปหาน้องคิมน้องคิมเปิดหัวดีครับตรงนี้ ยกห่างไปนิดนึง แต่ก็ยังเตะดีอยู่ครับเตะเข้าช่องทางครับเตะยาวๆครับนี้เตะยาวนะครับลงไปเส้นสองมาหน่อยนะครับ ฝั่งน้องคิมได้เสิร์ฟครับเสิร์ฟด้วยอาจารย์ต้นนะครับ อาจารย์ต้นเสิร์ฟเข้ากลางมาตั้มภูพานเปิดดีครับลูกนี้ยกชิดภูพานยกดีมากครับลูกนี้ โอ้โหถือว่าเล่นเข้ากันดีครับเปิดเข้าเท้าซ้ายของชิดภูพานดีครับตั้มเปิดเปิดแล้วก็เข้าเท้าซ้ายของชิดภูพานยกง่ายๆครับ สี่ต่อสองครับเสิร์ฟด้วยน้องตั้มนะครับ ตั้มกระแทกเข้ากลางไปตรงนี้โอ้โหแย่งกันครับแต่ยังติดเท้าน้องคิมอยู่ยกเข้ามาหน้าเน็ตดีครับ โอ้โหลูกนี้ เสิร์ฟดีนะครับเข้าช่องกลางนะครับ อาจารย์ต้นเสิร์ฟมาเข้าช่องกลางโอ้โหลูกนี้ เสิร์ฟเข้าช่องกลางนี่มีปัญหานะครับ มันเป็นช่องที่ว่าซ้ายกับขวาของน้องตั้มนะครับชิดภูพานก็จะเป็นขวาน้องตั้มก็จะเป็นซ้ายนะครับนี่แหละครับถ้าเสิร์ฟเข้าจุดเกรงใจก็จะมีปัญหาทันทีเลยนะครับ หาครับสามต่อสี่เสิร์ฟมาที่กะจะเสิร์ฟเข้าช่องกลางเหมือนเดิมครับแต่ลูกไม่ข้ามครับอาจารย์ต้นนะครับอ่าแล้วครับเป็นก็เป็นเสิร์ฟครับฝั่งชิดภูพานได้เสิร์ฟเสิร์ฟด้วยชิดภูพานนะครับ ชิดภูพานยกนะครับ ชิดภูพานโป่งหลังน้องคิมไปน้องคิมเปิดตรงนี้ อาจารย์ต้นยกเข้ามาหน้าเน็ตอ้าวติดเกี่ยวของชิดภูพานว่าไง ชิดภูพานยกห่างไปนี้ครับตรงนี้ ติดเกี่ยวอีกแล้วโอ้โหลูกนี้ เกี่ยวไม่อยู่นะครับ อือหือ ลูกนี้ชิดภูพานเกี่ยวได้นะครับ แต่ยกลูกสองไม่ค่อยดีนะครับยกห่างไปนิดนึงนะครับห่างเยอะเลยนะครับ ตั้มภูพานก็ได้แค่แก้ไปนะครับ อาจารย์ต้นได้เสิร์ฟครับ อาจารย์ต้นเสิร์ฟมาชิดภูพานเปิดหัวดีครับลูกนี้ยกเข้าไปหน้าเน็ตดีด้วย ลูกนี้ตั้มภูพานหยอดติดหลังเท้าของ โอ้โหลูกนี้ น้องคิมเกี่ยวได้ครับวางเท้าเกี่ยวขึ้นมาได้ครับ อือหือจะกระโดดปาดด้วยเขียวแต่ลูกนี้ออกไปครับลูกนี้น่าเป็นแต้มเหมือนกันนะครับน่าเป็นแต้มของฝั่งน้องคิมนะครับเหมือนลูกเมื่อกี้เลยได้เป็นแต้มของฝั่งชิดภูพานนะครับ สี่ต่อสามครับ อ้าวลูกนี้โอ้โห อาจารย์ต้นแต่ครับลูกนี้นี่นะครับพยายามเจาะตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเจาะตรงนี้ได้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเสิร์ฟเข้ากลางนะครับ ถ้าประมาณนี้ก็จะเป็นเสมอรับอยู่นะครับ ทำเสิร์ฟเข้าที่เดิมครับอาจารย์ต้นเปิดได้ครับลูกนี้ยกเข้ามาหน้าเน็ตดีมากครับล้นแหล่ไม่ล้นแหล่ลูกนี้กระโดดเขี่ยด้วยเขียวนะครับ น้องคิมยังยัง ทำได้ดีอยู่นะครับ เป็นฝั่งน้องคิมไม่เสิร์ฟเสิร์ฟด้วยอาจารย์ต้นนะครับ อาจารย์ต้นเสิร์ฟเข้ากลางมาชิดประพันธ์เปิดหัวดีท่านประพันธ์เปิดหัวดีครับ ชิดประพันธ์ยกดีด้วยครับลูกนี้โอ้ยติดเกี่ยวของ น้องคิมน้องคิมยกเข้ามาหน้าเน็ต โอ้ลูกนี้เตะออกครับ โอ้โห น่าเป็นแต้มไม่เป็นแต้มอีกแล้วนะครับ นะครับห้าต่อสามครับเป็นก็เป็นส่งครับ ตั้มภูพานเสิร์ฟไปเข้าหัวน้องคิมน้องคิมเตะลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ ตะกร้ออ๋อตะกร้อโดนเน็ตนะครับผมนึกว่าเท้าโดนนะครับเป็นตะกร้อโดนเน็ตนะครับเกี่ยวด้วยเขียวนะครับแล้วก็ฉลับเน็ตลงนะครับ สามต่อห้าครับ เสิร์ฟหยอดมาหน้าโอ้ย ว่าไงน้องตั้ม ติดเกี่ยวอ๋อน้องตั้มเกี่ยวได้คืนครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้โอ้โห น่าเป็นแต้มไม่เป็นอีกแล้วครับฝั่งอาจารย์ต้นนะครับฝั่งน้องคิมนะครับ เสิร์ฟหยอดมาชิดภูพาน เกี่ยวด้วยหลังเท้าล้นไปให้นะครับแต่ฝั่งนู้นก็เตะมาโดนตั้มเกี่ยวได้นะครับไม่เป็นแต้มนะครับอ่าเป็นแต่ก็เป็นส่งครับฝั่งชิดภูพานเสิร์ฟครับห้าต่อสาม ชิดภูพานเสิร์ฟไปหน้าซ้ายของอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นยกเข้ามาเข้าหัวลูกนี้ถือว่าเกี่ยวเกี่ยวได้ครับลูกนี้ตั้มภูพานว่าไงตั้มภูพานลูกนี้ได้แค่แก้ไปครับ ลูกนี้ล้นอีกแล้วครับ ตั้มภูพานว่าไงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยดี ตั้มภูพานเราโอ้โหลูกนี้ทำแต้มได้อีกแล้วครับตรงนี้เป็นแต้มครับ เป็นฝั่งชิดภูพานได้เสิร์ฟครับเสิร์ฟไปหาอาจารย์ต้นอาจารย์เปิดดีครับลูกนี้ยกเข้ามาหน้าเน็ต น้องคิมว่าไงน้องคิมเตะดีครับลูกนี้โอ้โหยกเข้ามาจ่อๆน้องคิมเราก็ไม่ให้เหลือเหมือนกันนะครับ แต่น้องคิมได้เสิร์ฟครับเสิร์ฟด้วยอาจารย์ต้นนะครับ อาจารย์ต้นปั่นเข้ามาหาชิดภูพานชิดภูพานเปิดตรงนี้ไม่ค่อยดีครับ ตั้มภูพานว่าไงโอ้โหลูกนี้ตั้มภูพานเตะจากหลังคอร์ดเลยนะครับ ลูกนี้ตั้มภูพานเตะออกไปนะครับ เป็นแต้มของฝั่งน้องคิมนะครับเสิร์ฟด้วยอาจารย์ต้นนะครับสี่ต่อหกครับ เสิร์ฟมาที่เดิมหาชิดภูพานชิดภูพานเปิดดีครับลูกนี้ยกดีด้วยตั้มภูพานกดไม่เหลืออยู่แล้วครับลูกแบบนี้ ทีมาที่เดิมครับหาชิดภูพานนะครับแต่ชิดภูพานเปิดดีครับลูกนี้ <laughs> ขยับให้นะครับผม
เป็นลูกผีจับยัด โอ้ขึ้นไปเป็นเจ็ดต่อสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมตามไม่ค่อยดีครับอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ครับตัวหนังสือเล็กนะครับไกลไปหน่อยครับโอเคขยับเข้ามาให้แล้วนะครับ ดีครับแอดสวัสดีครับ อ่านบ้างนะคอมเมนต์ <laughs> ดูแต่ ไม่ค่อยได้อ่านครับผม เจ็ดต่อสี่ครับชิดตั้มเปิดไปเสิร์ฟไปอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นยกโอ้ลูกนี้ตีหัวอุ้ยยังอยู่ มาไงยกล้นมาอีกแล้วโอ้โหลูกนี้ ตามมาเคลียร์ได้ครับ น้องคิม อือหือครับสี่ต่อเจ็ดครับตอนนี้ห่างสกอร์ห่างกันอยู่สามแต้มนะครับอ่าแล้วเสิร์ฟมาหน้าสายชิดภูพานชิดภูพานยกดีครับลูกนี้โอ้โห กดลงลูกนี้ กดมิดนะครับถือว่ากดแบบหายเลยนะครับลูกนี้ นะครับเปลี่ยนเหลี่ยมมาเป็นฝั่งชิดภูพานเสิร์ฟนะครับ เจ็ดต่อสี่ครับ ชิดภูพานเสิร์ฟเข้ากลางไป อาจารย์ต้นเปิดดีครับลูกนี้ยกเข้ามาหน้าเน็ตดีครับลูกนี้โอ้โห น้องคิมก็เตะดีครับลูกนี้ เป็นฝั่ง อาจารย์ต้นได้เสิร์ฟนะครับ สี่ต่อเจ็ดครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ ลูกนี้ชิดภูพานปล่อยออกนะครับ โอ้โหลูกนี้เป็นแต่ก็ได้แต้ม เสิร์ฟกินนะครับถือว่าลูกนี้เสิร์ฟกินเลยนะครับ อาจารย์ต้นเสิร์ฟมาหาชิดภูพานเหมือนเดิมชิดเปิดดีครับลูกนี้ยกดี โอ้โหลูกนี้ติดเกี่ยว ลูกนี้ตั้มภูพานแต่ไปติดเกี่ยวอาจารย์ต้นครับแต่ลูกนี้ออกไปนะครับเกี่ยวได้ครับแต่ออกนะครับ เกี่ยวล้นมาครับเป็นลูกออกนะครับ เปลี่ยนเหลี่ยมให้เป็นตั้มภูพานได้เสิร์ฟนะครับ เจ็ดต่อห้า ตั้มภูพานเสิร์ฟ ไปหาน้องทีมน้องทีมเปิดหัวดีครับลูกนี้แต่ต้นวิ่งเข้ามายกลูกนี้เตะโอ้โหลูกนี้ออกครับผม โอ้โหลูกนี้น้องคิมเตะยาวนะครับ ลูกนี้ออกออกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่เป็นลูกออกนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เป็นแต้มของฝั่งตั้มภูพานแล้วครับแปดต่อห้าครับ ตั้มภูพานเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางไปอาจารย์ต้นเปิดดีอยู่ยกเข้ามาหน้าเน็ตเตะลูกนี้ติดเกี่ยวของต้นโอ้โหลูกนี้ น้องตั้มเกี่ยวได้ครับ แต่ไปโดนหลังคานะครับ ชิดภูพานไล่ยกนะครับถ้าไม่มีหลังคาก็เรื่องนี้ก็น่าจะยกได้นะครับเพราะเข้าเท้าซ้ายของ ชิดอยู่แล้วนะครับถนัดซ้ายนะครับก็ยกเข้าไปหน้าซ้ายพอดีนะครับถ้าไม่มีหลังคาก็น่าจะได้ครับลูกนี้ เป็นตะกร้อข้ามฟรีนะครับ เอาละครับ เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นข้ามฟรีได้หมดนะครับ
ไม่เป็นรองนะครับ
เสิร์ฟด้วยน้องตั้มครับ น้องตั้มเสิร์ฟไปหาอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นอ๋อลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกสองยังยกเข้ามาได้อยู่ไม่ค่อยเอาลูกนี้ติดเกี่ยวของตั้มภูพานครับ ว่าไงยังไงเตะลูกนี้เรียบร้อยดี โอ้โหลูกนี้
เกี่ยวตอนไหนครับเห็นแล้วนะครับว่าน้องตั้มก็รอเกี่ยวอยู่แล้วครับ ขวา
เก้าต่อห้าครับ ตั้มเสิร์ฟไปหาอาจารย์ต้นเหมือนเดิมอาจารย์ต้นเปิดลูกนี้ดีครับยกเข้ามาหน้าเน็ตล้นครับลูกนี้ อาจารย์ต้นยกล้นตั้มภูพานลูกนี้กดไปเรียบร้อยดี โอ้โหครับ อือหือลูกนี้อาจารย์ต้นยกล้นมาวันนี้อาจารย์ต้นยกล้นค่อนข้างจะหลายลูกนะครับ แต้มที่ได้ตรงนี้จะเป็นการยกล้นมาให้ตั้มนะครับ
ออกตัวทันหรือเปล่าไม่รู้
ตั้มเสิร์ฟไปเข้ากลางติดหัวน้องคิมน้องคิมเปิดดีครับลูกนี้ยกเข้ามาหน้าเน็ตดีเตะลูกนี้อือหือ เกือบนะครับลูกนี้ ชิพรเกี่ยวได้ครับแต่ไม่อยู่นะครับฉลับออกข้างไปนะครับ
เพื่อนนะที่รับชมนะ
เป็นฝั่งน้องคิมได้เสิร์ฟครับโดยอาจารย์ต้นนะครับ
ห้าสิบครับ
เสิร์ฟมาหาน้องตั้มน้องตั้มเปิดเข้าซ้ายชิดภูพานบอดียกเข้าไปหน้าเนี่ยโอ้โหลูกนี้ ลูกนี้ยกไหลไปนิดนึงนะไหลต่ำไปหน่อยนะครับ น้องตั้มเตะเข้าเน็ตนะครับ เปลี่ยนเป็นน้องคิมได้เสิร์ฟครับ คิมปั่นมาหน้าขวาของน้องตั้มน้องตั้มเปิดดีครับตรงนี้ชิดภูพานยกเข้าไปหน้าเน็ตจ่อๆลูกนี้เรียบร้อย ลูกนี้ถือว่าเปิดดีครับน้องตั้มเสิร์ฟก็ถือว่าดีครับเสิร์ฟ ให้หน้าหัวสุดๆของน้องตั้มนะครับแต่น้องตั้มเปิดดีครับ ก็เป็นเสิร์ฟครับเสิร์ฟเป็นน้องตั้มนะครับ สิบต่อหก น้องตั้มเสิร์ฟไปน้องคิมเปิดหัวได้ครับลูกนี้ยกเข้ามาหน้าเน็ตลูกนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกต่อสิบครับ น้องคิมปั่นมาเข้าหัวน้องตั้มน้องตั้ม ชิดยกไกลไปหน่อยโอ้โหลูกนี้ยกห่างตัวไปหน่อยครับลูกนี้ เจ็ดต่อสิบครับ เสิร์ฟเป็นน้องคิม น้องคิมปั่นมาอือหือลูกนี้ลูกนี้น่ากลัวนะครับถ้าข้ามมานี่น่ากลัวมากเลยนะครับ เพราะเป็นลูกปั่นแล้วก็หยอดมาหน้าเน็ตนะครับชิดภูพานเมื่อกี้ทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เห็นไปชิดภูพานชิดภูพานกระแทกไปหาอาจารย์ต้นอาจารย์ตรวจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยกเข้ามาหน้าเน็ต โลลูกนี้ยกต่ำไปนะครับลูกนี้ น้องคิมวิ่งมาเตะไม่ทันครับลูกนี้เอาแล้วครับ ลูกนี้ได้แต้มนะครับเป็นฝั่งของชิดภูพานได้แต้มนะครับ ชิตภูพานครับเสิร์ฟ สิบเอ็ดต่อเจ็ดเสิร์ฟไปอาจารย์ต้นยังเปิดได้ดียกเข้ามาหน้าเน็ตลูกนี้ ติดเกี่ยวของตั้มนะครับ คุณปัญญาแสนก้าสวัสดีครับ เสิร์ฟมาอ้าว อาชิตพันเตะครับลูกนี้อ้าวโหชิตภูพานก็เตะหายเหมือนกัน โอ้โหลูกนี้
ขย่มเลยครับ
ดูว่าใครจะแผ่วไหม เดี๋ยวไปน้องตั้มน้องตั้มเสิร์ฟไปเข้าหัวอาจารย์ตอนต้นเปิดดีครับลูกนี้ยกเข้ามาหน้าเน็ตเรียบร้อยดีนี่นะครับถ้าซันแบ็กยกเข้าแบบนี้ไม่เหลือครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ด อาจารย์ต้นเสิร์ฟเข้ากลางลูกนี้นี่แหละครับ อือหือ อีกแล้วครับลูกนี้เห็นเห็นเลยครับสองแต้มเห็นเห็นเลยทางฝั่งนู้นเสิร์ฟเข้าช่องกลางครับไม่มีใครรับเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ลูกนี้อีกลูกหนึ่งนะครับเสิร์ฟเข้ากลางไม่มีใครรับเลยนะครับ
คุยกับผัวแค่นั้นละจบ มันไม่เออ อย่าไปหาคุยแค่นั้นละ
แต่ต้องเสิร์ฟมาชิบพันเปิดหัวดีครับยกห่างไปนิดนึงแต่ก็ยังเตะยังเกี่ยวได้ ตั้มพันเตะอีกลูกหนึ่งเรียบร้อย
ได้แต่ว่าอย่าไปคุยกับผัวเอาน้ำให้กินบ่อยมันบ่ดี
สิบเอ็ดต่อแปดครับชิตภูพานเสิร์ฟไป อาจารย์ต้นโอ้โหลูกนี้อาต้นอาจารย์ต้นเปิดฉลับนะครับ อาจารย์ต้นเปิดฉลับเข้าหน้านะครับลูกนี้เอาละครับ เอาละครับได้แต้มง่ายเหมือนกันครับลูกนี้ เอาละขึ้น match point แล้วครับสิบสองต่อแปดนะครับ เอาละครับคู่นี้ชิงเงินรางวัลสี่หมื่นบาทนะครับมาดูว่าชิตภูพานจะทำได้หรือเปล่านะครับ แต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อแปดนะครับ ชิตภูพานเสิร์ฟไปที่เดิมอาจารย์ต้นเปิดดีครับลูกนี้ยกเข้ามาหน้าเน็ต ลูกนี้ น้องทีมก็ยัง ยังล็อกได้อยู่ครับน้องทีมยังล็อกได้อยู่นะครับยังไม่เกมไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้วนะครับ สิบสองไม่เกมมีเยอะแยะให้เห็นเยอะนะครับ อ้าวลูกนี้โอ้ยลูกนี้ น้องคิมเสิร์ฟดีครับเสิร์ฟไล่ซ้ายสุดเลยครับ หน้าขวาสุดของตั้มภูพานนะครับตรงนี้เปิดแตกนะครับ เอาแล้วครับเป็นแต้มของฝั่งน้องคิมครับเก้าต่อสองเสิร์ฟมาที่เดิมอ้าว อุ้ยเอาแล้วครับ เสิร์ฟสองแต้มติดเลยครับฝั่งนู้น เมื่อกี้เสิร์ฟวัดเน็ตพลิกเน็ตลงหน้าเน็ตเลยครับลูกนี้ลูกเมื่อกี้ต้องยอมนะครับลูกเมื่อ
เราเสิร์ฟโล่งเกินไปครับไม่ได้เล่นคนเดียวนะครับ
ออกเลยครับลูกนี้ลงตั้มเตะดีครับกดหายไปนะครับ เป็นแมตช์พอยต์ครั้งที่สองครับเป็น สิบสองต่อสิบครับ น้องตั้มทำได้หรือเปล่าถึบบอลเน็ตไปลูกนี้พลิกเน็ตฉลับเน็ตนิดนึง ยังไงครับยังเกี่ยวได้อยู่ เตะมาน้องตั้มเกี่ยวได้ครับลูกนี้ชิวพันธ์ดันเข้าไปหน้าเน็ต ลูกนี้โอ้ยยังเกี่ยวได้อยู่ครับ ว่าไง โอ้โหลูกนี้ สุดยอดครับ โอ้โห ห้าเกมไม่เกมครับลูกนี้ อือหือ เมื่อกี้ ลูกเกมน่าจะเป็นแต้มแล้วก็เกมไปเลยนะครับอุ้ยน่าเสียดายมากครับโดนอาจารย์ต้นเกี่ยวได้นะครับ น้องทิมก็แตะหยอดลูกนี้โอ้โหสองทีนะครับไม่ทายนะครับ
ได้ครับเป็น
โอ้โห ลูกนี้เป็น
อย่างเดียวกับเสื้อเขียว
โอ้โหเป็นไปได้ครับ ไม่ยอมง่ายครับฝั่งน้องชิมครับไม่ยอมง่ายๆครับ อาจารย์ต้นไม่ยอมง่ายครับถึงได้น้องชิมน้องชิมปั่นหยอดมา ทำยังเกี่ยวได้อยู่เตะลูกนี้เออเรียบร้อยดีน้องตั้มเกี่ยวนี้ลากเตะเองครับเกี่ยวลากเตะเองเลยนะครับ
ชื่ออะไรนะผมก็จำไม่ได้นะครับ
เปิดตัววัดลูกยก อ่าแล้วครับ ชิดภูพานเสิร์ฟไป หาอาจารย์ต้น แล้วก็เสียครับลูกนี้เปิดฉลับโอ้โหลูกนี้เปิดติดเปิดขึ้นติดลำตัวนะครับลูกนี้ เสิร์ฟด้วยชิดภูพานเป็นคนทำเกมโอเวอร์ไปนะครับ โอ้โหเกมตื่นเต้นครับ